สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการทำสีโมเดลนะครับ เป็นการทำสีโมเดลครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกของผมเลยนะครับ อธิบายถึงปัญหานะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดูก็จะเป็นตัว Hulkbuster นะครับ ความสูงก็ประมาณ 13-14 นิ้วนะครับ ความสูง อธิบายอย่างนี้ครับ เผื่อใครจะเอาไปเป็นประโยชน์นะครับ สิ่งแรกนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ประกอบ เดี๋ยวผมถอดออกก่อนก็ได้เพื่อง่ายนะครับ จะได้อธิบายได้ง่าย นี่ถอดมาได้ นะครับ ตัวนี้เป็นงานชิ้นใหญ่นะครับ คิดว่าจะพ่นง่ายนี่ครับ นี่ คือสีที่พ่นนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือพ่นเก็บรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ คือ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครอยากจะได้ไปพ่นสีนี่คือสีพื้นๆ สิ่งแรกก็คือก่อนเราพ่นสีนะครับ อันนี้ผมก็ทราบแต่ว่าเหมือนว่าขี้เกียจ คือเราต้องขัดสีเดิมนะครับ เพื่อ ให้มัน ไม่มันแววหรือไม่มันเวลาเราลงสีพื้นเขาจะได้เกาะเนี่ยของผมด้วยครับ พอผมไม่ขัดเห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งสีก็หลุดนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองคือความชื้น ถ้าดูอย่างนี้เหมือนสวยนะครับ แต่ว่าความชื้น บางทีในกล้องจะมองไม่เห็นนะครับ มันก็จะเป็นความชื้นนิดนึง แล้วก็ระยะเวลาต้องให้เวลานะครับ นี่ ถือว่าได้ระดับหนึ่งนะครับ จะแนะนำนะครับ ก็คือสิ่งแรกอันที่หนึ่งคือ เวลาพ่นนะครับ ต้องรองพื้น ก่อนจะรองพื้นนะครับ เราต้องขัดสีหลักนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็เริ่มหลุด ขัดสีหลักนะครับ เพื่อไม่ให้มันมันแวว นะครับ จากนั้นเราก็ลงสีพื้น แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ดูอากาศด้วยนะครับ ถ้าอากาศชื้นก็อาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อย นะครับ ผมจะติดอยู่แค่2เรื่องนี้ รู้สึกว่าผมจะติดกับเรื่องการลงสีพื้นกับภูมิอากาศนะครับ นี่ อันนี้เอามาให้ดูนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์เนี่ยครับ ส่วนตัวก็ถือว่า ชอบระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าก็โอเคระดับหนึ่ง แต่คิดว่าถ้าอนาคตอาจจะดีกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาให้ดูนะครับ ว่าใครชอบทำสีอะไรก็ระวังนิดหนึ่งเรื่องสีพื้น เรื่องต้องขัดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยครับ เสียดายเลยครับ นี่ 2-3 จุดแล้วนะครับ เพราะว่า สีมันยังไม่ได้ยึดเกาะครับ แล้วเราก็ไปลงสี ทับเรื่อยๆ layer ต่างๆเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้แนะนำนะครับ เผื่อใครจะเอาไปทำหรืออะไรยังไงก็ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ เรื่องอากาศด้วยนะ สีมันก็จะไม่ถึงกับสวยเท่าไหร่ โอเคนะครับผม ครับสวัสดีครับ